รอบรั้วปีศาจแดงเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กลางเดือนพฤศจิกายนฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นับจนถึงตอนนี้ก็เปิดมาราว สี่ เดือนแล้วนะครับ โดยผลงานของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้มันสมองของเอริก เทนฮากรวมทุกรายการอ่านค่าออกมาได้ว่าลงเล่น สิบแปด เกม ชนะ เก้า เกมแพ้ เก้า เกม ในรายละเอียดคือตกรอบฟุตบอลถ้วยรายการลีกคัพไปแล้ว หนึ่ง รายการ ส่วนความน่าสนใจคือในรายละเอียดของเกมที่พวกเขาชนะคู่แข่ง มักเป็นไปแบบที่เรียกว่าคือจับอยู่เสมอ สื่อต่างประเทศนิยามชัยชนะของปีศาจแดงที่ได้มาแต่ละนัดว่าเป็นไปแบบ Survivor Win นะครับความหมายก็คือประมาณว่าเป็นชัยชนะที่ได้มาแบบเอาตัวรอดไปเป็นเกมๆโดยยังไม่มี shape หรือรูปทรงการเล่นที่ชวนให้เชื่อได้ว่า พวกเขาจะเข้าเบรกชนะยาวๆได้สักเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งก็โทษกันไม่ได้เพราะฤดูกาลนี้พวกเขาประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะมากๆจนขาดความต่อเนื่องในการเล่นแบบมีรูปทรงเพราะผู้เล่นในส่วนที่ต้องเอาไปเสริมตัวที่เจ็บมีลักษณะเฉพาะที่ทำให้เอริก เทนฮากต้องปรับแก้แนวทางการเล่นหน้างานให้สอดคล้องกับคุณลักษณะการเล่นของผู้เล่นที่ต้องหมุนใช้ในแต่ละนัดเอริก เทนฮากจะใช้คำว่า routine หรือกิจวัตรที่ควรต้องเป็นไปนั้นมันไม่มีความต่อเนื่องมากพอกระทบต่อรูปแบบการเล่นที่ไม่คลิกซึ่งกันและกันในหมู่นักเตะทว่าในอีกแง่หนึ่งมันก็มีข้อดีที่ควรต้องชมเอริก เทนฮากและลูกทีมของเขาว่าขนาดเริ่มต้นซีซั่นกันได้กระท่อนกระแท่นแต่พวกเขาก็ยังจะประคับประคองตัวเองให้มีแต้มตามพื้นที่ top four ณตอนนี้เพียงแค่ สาม คะแนนเท่านั้นซึ่งช่องห่างคะแนนตรงนี้จะถูกถ่างมากที่สุด หก คะแนนถ้าหากว่าโปรแกรมเมื่อคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลสามารถเก็บชัยชนะของพวกเขาได้คืออย่างน้อยมันก็สามารถมองได้นะครับว่าในวันที่อะไรๆก็ไม่เป็นใจแต่พวกเขาก็ยังเข้มแข็งพอจะช่วยกันทำให้ทีมไม่อยู่ในสถานะตามหลังพื้นที่กลุ่มหัวตารางมากนักฉะนั้นถ้าเกิดหลังจากนี้อะไรๆมันคลิกมากขึ้นผู้เล่นที่เจ็บทยอยกลับมาเพิ่มเติมมากขึ้นพวกเขาก็อาจจะพบเจอกับช่วงเวลาดีๆในการดันชัยแบบต่อเนื่องสม่ำเสมอได้มากกว่านี้รวมถึงการเล่นในรูปทรงบอลที่ไม่ใช่แค่เอาตัวรอดไปแบบเกมต่อเกมอย่างตลอด สี่ เดือนที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเหลือโปรแกรมให้ลงเล่นในหน้าปีปฏิทิน สองพันยี่สิบสาม อีก สิบ เกม เกมสำคัญคือ สอง นัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งจะเป็นการไปเยือนกาลาตาสลายและกลับมาเฝ้ารังเจอกับบาเยิร์นมิวนิกส่วนที่เหลือคือเกมพรีเมียร์ลีก แปด นัดซึ่งมีเกมยากอยู่อย่างน้อย สาม เกมคือการไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันที่ สาม ธันวาคมต่อด้วยการเปิดบ้านเจอกับเชลซีในวันที่ เจ็ด ธันวาคมและการไปเยือนแอนฟิลด์ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมโดยก่อนหน้าเกมเยือนหงแดงจะมีเกมหนักเจอกับเสือใต้คั่นอยู่ด้วยขณะที่อีก ห้า เกมที่น่าจะไม่ตึงมือเกินไปคือการเจอกับเอเวอร์ตัน บอร์นมัธ เวสต์แฮมยูไนเต็ด แอสตันวิลล่าและนอตติงแฮมฟอเรสต์พรีเมียร์ลีก สี่ เกมจาก หก เกมต่อจากนี้ไปควรต้องเก็บได้อย่างน้อยๆ แปด คะแนนส่วนในแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าไม่อยากให้กดดันเกมสุดท้ายกับเสือใต้มากเกินไปพวกเขาก็ต้องบุกไปชนะกาลาตาสลายให้ได้เท่านั้นถ้า หก เกมต่อจากนี้ลูกทีมของเอริก เทนฮากทำได้ตามนี้การเดินหน้าสู่เกมแดงเดือดที่รออยู่หลังเกมกับเสือใต้มันก็จะได้ไม่กดดันมากนักสุดท้ายแล้วอย่างน้อยๆถ้าจะเล่นแบบ Survivor ไปเกมต่อเกมก็ขอให้รอดปลอดภัยจนถึงสิ้นปีนั่นแหละครับเมื่อถามว่าจุดไหนบ้างที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรต้องแก้ไขให้เป็นรูปธรรมมากที่สุดเชื่อว่าแฟนบอลคงตอบเป็นเสียงส่วนมากคล้ายกันคือเรื่องของสมาธิความต่อเนื่องในเกมการแข่งขันเช่นที่วิกตอร์ลินเดเลิฟพูดไว้ในเกมล่าสุดที่ชนะลูตันทาวน์ว่าครึ่งหลังเกมของทีมนั้น drop ลงไปและนั่นคือจุดที่ลินเดเลิฟเองก็ยอมรับว่าพวกเขาต้องทำให้ดีขึ้นทว่าการที่ทีมยังต้องหมุนเวียนผู้เล่นลงสนามอันเนื่องมาจากปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บที่ตามข้อมูลของแมนเชสเตอร์นิวระบุว่า ตั้งแต่เปิดซีซั่นมานี้ปีศาจแดงเผชิญปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นมากถึงเกือบ ยี่สิบ คน โดยที่เคสล่าสุดก็คือคริสเตียนเอริกเซนกับลาร์สมุทฮอยลุนสองผู้เล่นทีมชาติเดนมาร์กที่คนแรกได้รับบาดเจ็บบริเวณเข่าส่วนอีกคนนั้นคืออาการบาดเจ็บแฮมสตริงเท่ากับไปสมทบกับตัวที่เจ็บก่อนหน้าเกมกับลูตันจะเริ่มอย่างจอห์นนี่อีแวนที่เจ็บต้นขาและอารอนวานบิซาก้าที่ป่วยสมทบกับที่นอนลงหมอไปแล้วก่อนหน้านั้นก็จะเป็นทั้งลุคชอคาเซมิโลไทเลลมาลาเซียลิซานโดมาเตเนและอามัดเดียโลทำให้ตอนนี้อัปเดตแบบเรียลไทม์ก็คือเอริกเทนฮากมีผู้เล่นที่เข้าข่ายต้องรักษาตัวอยู่มากถึง เก้า คนด้วยกัน โดยที่ใน เก้า คนนั้นเป็นผู้เล่นระดับแกนนำของทีมแทบทั้งสิ้นด้วยโชคดีอยู่บ้างนะครับตรงที่มีเบรกทีมชาติมาคั่นเวลาราวสองสัปดาห์ทำให้เอริกเทนฮากและลูกทีมจะได้มีเวลาหายใจหายคอจะได้มีเวลาประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อเตรียมการรับมือกับโปรแกรมที่ชุกชุมที่จะตามมาหลังเบรกทีมชาติยาวไปจนถึงสิ้นปีโดยทางเอริกเทนฮากเองก็ยอมรับตามตรงว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาทีมของเขาไม่ได้เล่นฟุตบอลในรูปโฉมโนมพันที่ดูดีมากนักประเด็นสำคัญคือเราไม่ได้เล่นกันในฟอร์มที่ดีมากนักแต่อย่างน้อยคุณจะมองเห็นว่าเราก้าวไปข้างหน้าอยู่เสมอตัวอย่างเช่นเกมกับโคเปนเฮเกนที่เราสร้างโอกาสกันได้ดีมากขึ้นซึ่งผมมองว่ามันจะเป็นการสะสมความเชื่อมั่นไปสู่อนาคตได้เพราะแม้เราทำผลงานไม่ดีในแง่ของการเล่นในสนามแต่เราก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากจุดที่ดีมากขนาดนั้นเมื่อเราเริ่มเล่นฟุตบอลที่ดีได้สิ่งที่ทีมทีมนี้สามารถทำได้หลังจากนั้นผมเชื่อว่าเราสามารถจะแข่งขันเพื่อพื้นที่ top four ได้เพราะทีมอื่นๆก็ต้องเจอช่วงเวลาที่ลำบากเหมือนเราแต่เราเจอมาแล้วเราจัดการกับมันมาแล้วตอนนี้มันเป็นเรื่องของการเอาชนะช่วงเวลาที่ยากลำบากที่เกิดขึ้นกับเราและยกระดับขึ้นมาเกมลีกห้านัดหลังสุดเราชนะสี่นัดผมพูดเสมอว่าพรีเมียร์ลีกไม่ใช่เกมง่ายแม้แต่เกมเดียวทุกเกมมีการต่อสู้ที่เข้มข้นซึ่งมันทำให้ผมพอใจมากกับสิ่งที่ทีมทำได้เพราะมันสะท้อนว่าเราเดินทางมาถูกแล้วรอบวันที่ผ่านมายังมีประเด็นข่าวน่าสนใจในส่วนของเมสันกรีนวูดที่ปัจจุบันอยู่ในสัญญายืมตัวกับเคตาเฟ่โดยที่ สองถึงสาม วันก่อนมีข่าวว่าพอลมิเชลตัวเต็งที่จะเข้ามานั่งตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของปีศาจแดงในยุคที่เซอร์จิมแรดคลิฟจะเข้ามาบริหารได้เดินทางไปชมเกมของเกตาเฟ่โดยคาดว่าเป็นการไปดูฟอร์มของเมสันกรีนวูดเพื่อเอากลับมาทำการบ้านชั่งน้ำหนักว่าจะคุ้มหรือไม่ที่จะดึงตัวกลับมาสู่ทีมหากว่าตัวของพอลมิเชลได้เข้ามานั่งทำงานในโรงละครแห่งความฝันจริงๆขึ้นมาจากนั้นข่าวล่าสุดที่รายงานโดยสื่อฝั่งสเปนก็ออกมาระบุว่าเคสเมสันกรีนวูดนั้นทางเกตาเฟ่ก็ประทับใจในตัวของนักเตะและมีความต้องการจริงจังจะทำธุรกรรมนักเตะรายนี้แบบถาวรกับทางปีศาจแดงโดยเนื้อหาเผยว่าทางเคตาเฟ่มีความต้องการจะทำดีลถาวรกับทางเมสันกรีนวูดหลังตัวนักเตะสร้างความประทับใจในการย้ายมาเล่นแบบยืมตัวที่นั่นโดยหน้าข่าวเผยว่าโดยสัญญาของไม้เขียวที่เหลือผูกมัดกับปีศาจแดงอีกราวหนึ่งปีครึ่งนั้นทางเคตาเฟ่ก็พร้อมจะจ่ายค่าตัวสูงถึงราวสามสิบล้านปอนด์เป็นค่าสินสอดสู่ของนักเตะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยขณะที่อีกไฮไลท์น่าสนใจมาจากความคิดเห็นของอลันเชียเลอร์ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ออกมาพูดถึงความเป็นไปของมาคัสแรชฟอร์ดโดยวรรคเด็ดที่บิ๊กเอากล่าวไว้ก็คือการบอกว่าตัวเขานั้นค่อนข้างรู้สึกอย่างชัดเจนว่ามาคัสแรชฟอร์ดในชุดปีศาจแดงกับชุดของทีมชาติอังกฤษนั้นมีความแตกต่างกันอย่างมากโดยเฉพาะเรื่องของความสุขในการเล่นฟุตบอลโดยคำถามที่นำไปสู่การแสดงความคิดเห็นของเชียเลอร์นั้นถามว่า เพราะสาเหตุใดที่ทำให้แรชฟอร์ดมาอยู่ในฟอร์มที่ดีเหมือนเช่นซีซั่นก่อนผมคิดว่าคำตอบมันไม่ยากนะแน่ๆเลยเราไม่รู้ข้อเท็จจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเพราะเรามันคนนอกสโมสรเขาทว่าริ้วรอยสำคัญที่เราพอจะมองเห็นกันก็คือเรื่องของความสุขในการเล่นฟุตบอลคุณไม่เห็นนักฟุตบอลที่มีความสุขคุณไม่ได้เห็นคนที่มีความสุขในเวลานี้ในตัวของมาคัสแรชฟอร์ดเขาดูเป็นผู้เล่นที่แตกต่างออกไปสำหรับทีมชาติอังกฤษมากกว่าที่เขาทำกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งบางทีอาจเพราะเขาคิดว่าเขาอยู่ในระดับหนึ่งไปแล้วแต่ทีมยังก้าวไม่ทันเขาและทำให้เขาหมดหวังเขาค่อนข้างจะใช้อารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวนำและนั่นทำให้คุณจะแสดงส่วนที่ดีที่สุดออกมาได้ยากเวลาที่อะไรๆมันเลวร้ายโดยฤดูกาลปัจจุบันนี้แรชฟอร์ดเพิ่งทำไปแค่ประตูเดียวเท่านั้นเองนะครับซึ่งเกิดขึ้นในเกมพบกับอาร์เซนอลซึ่งเกมนั้นปีศาจแดงพ่ายแพ้ไปในตอนจบและหลังจากนั้นมาก็นับเป็นเวลาสองเดือนกับอีกสิบกว่าวันแล้วที่เจ้าตัวยังคำตาข่ายในชุดปีศาจแดงไม่ได้เลยแต่ในขณะเดียวกันผลงานของแนวรุกปีศาจแดงคนอื่นๆก็ใช่ว่าจะดีไปกว่าแรชฟอร์ดแต่อย่างใดเหมือนกันครับเพราะอย่างเกมลีกก็มีเพียงแค่แรชฟอร์ดคนเดียวในส่วนของแนวรุกด้านบนที่ทำประตูได้ส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเป็นมาเซียล ฮอยลุน อันโตนี่ กานาโช เปเยสตี้ก็ล้วนไม่มีสกอร์มาฝากทีมเช่นกันจุดนี้มันก็พอจะบ่งสะท้อนได้เหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับแรชฟอร์ดนั้นมันก็มีส่วนมาจากการที่ภาพรวมของทีมไม่ได้เล่นในผลงานที่ดีพอจะขับเน้นประสิทธิภาพของแรชฟอร์ดออกมาด้วยซึ่งตัวของเทนฮากก็เคยพูดไว้เมื่อก่อนหน้าเกมเจอกับลูตันว่าตัวเขานั้นเชื่อว่าถ้าภาพรวมการเล่นของทีมดีขึ้นแรชฟอร์ดก็จะยกระดับดีขึ้นตามไปด้วยเองเขาจึงไม่ได้ห่วงกังวลอะไรเพราะเชื่อว่าลูกทีมจะสามารถกลับมาทำสกอร์ได้แน่นอนและเมื่อมันเกิดขึ้นลูกแรกก็จะมีมาเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาเองซึ่งมันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นปิดท้ายที่เรื่องราวซึ่งถือเป็นแรงบันดาลใจชั้นยอดให้กับคนที่กำลังเผชิญมรสุมชีวิตให้มีแรงฮึดที่จะสู้นั่นก็คือความเป็นไปของแฮร์รี่แม็กไกวร์อดีตกัปตันทีมปีศาจแดงที่ณเวลานี้กลับกลายมาเป็นบุคลากรสำคัญที่สุดอันดับหนึ่งในแผนกเกมรับของทีมไปเรียบร้อยแล้วโดยหลังจากที่เอริกเทนฮากให้โอกาสแม็กไกวร์กลับมาสู่ทีมตัวจริงอีกครั้งตัวของแม็กไกวร์ก็ตอบแทนความไว้วางใจและโอกาสที่ได้รับมาด้วยการเปลี่ยนเป็นผลงานในสนามที่แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆมาโดยตลอดนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่านี่คือผู้เล่นที่ย้อนไปแค่ไม่กี่เดือนก่อนถูกมองว่าเป็นตัวเลือกลำดับสุดท้ายในตำแหน่งเซนเตอร์ของทีมถูกลิบปลอกแขนกัปตันทีมโดนลดสถานะความสำคัญอีกทั้งยังโดนลุมวิจารณ์อย่างหนักหน่วงจากทั้งสื่อบางส่วนและแฟนบอลทั้งปีศาจแดงเองและทีมชาติอังกฤษบางส่วนที่มองว่าแม็กไกวร์เป็นจุดอ่อนที่ต้องกำจัดทิ้งไปกลายเป็นเวลานี้เขาได้รับเสียงสรรเสริญอย่างมหาศาลจากทั้งแฟนบอลที่เคยปรามาสเขาไว้รวมทั้งสื่อที่เคยตั้งคำถามต่อตัวเขาโดยเฉพาะในแง่ความเป็นมืออาชีพที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ว่ากระแสแง่ลบจะโถมทับมาใส่เขามากเพียงใดแต่สิ่งที่เขาตอบสนองอย่างเดียวก็คือการทำหน้าที่ของนักฟุตบอลอาชีพที่เหมาะสมถูกต้องฝึกซ้อมและรอคอยโอกาสของตัวเองจนเมื่อโอกาสมาถึงเขาก็ไขว่คว้าเอาไว้ได้อย่างมั่นคงจนเวลานี้เอริกเทนฮากก็ไม่มีเหตุผลที่จะ drop เขาออกจากสิบเอ็ดตัวจริงอีกต่อไปแม้ราฟาเอลวารานจะกลับมาแล้วก็ตามแม็กไกวร์ได้กล่าวไว้หลังเกมชนะลูตันนะครับโดยเขาบอกว่าเรายังสามารถปรับปรุงเกมการเล่นของเราได้อีกมากเราเริ่มต้นซีซั่นกันได้อย่างกระท่อนกระแท่นแต่ผมคิดว่าเราจะเจอจุดที่พลิกฟื้นกลับมาเกมสำคัญของเราอยู่ที่กาลาตาสลายเราต้องเล่นในฟอร์มเหมือนที่เราออกไปเยือนโคเปนเฮเกนเรารู้ว่ามันจะเป็นเกมที่ยากและเราต้องทำให้แน่ใจว่าเราพร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหากเป็นเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเราคงไม่รู้สึกอินอะไรกับคำพูดทำนองนี้ของแม็กไกวร์แต่พอเป็นแม็กไกวร์ในชั่วโมงนี้ที่ออร่าเปล่งปลั่งประกายออกมาแบบเต็มที่จากผลงานที่เขาทำในสนามสิ่งที่เขาพูดออกมาก็เลยให้อารมณ์ความรู้สึกพลิกไปในอีกแง่มุมหนึ่งที่กลายเป็นแง่มุมบวกมากขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ